นี้นะคะอาจจะค่อนข้างชุลมุนนิดนึงนะคะ ระวังอันตรายด้วยเพราะว่าพื้นค่อนข้างลื่นนะคะ แล้วก็น้องๆเดี๋ยวอาจจะต้องเคลียร์พื้นที่นะคะ เดินระวังด้วยนะคะเด็กๆ
ค่ะแล้วที่สำคัญนะคะแฟนคลับยังอยู่ไหมคะ
ยังอยู่กันไหมเอ
แฟนค่ลับยังอยู่ไหมเอ่ย
ย ได้ยินว่าคุณอนันต์มาถึงแล้วนะ น่าจะเตรียมตัวอยู่ แอบ spoil แอบ
อุ๊ย
spoil นะคะ
ส่งเสียงเรียกกันหน่อยดีไหมล่ะ ดีไหมล่ะขอเสียงกรี๊ดหน่อยได้ไหมคะ
หวั่นไหมคะแม่ๆฝนตกขนาดนี้หวั่นกันไหม
ไม่หวั่นเอาจะไปหวั่นอะไรมีคุณแม่คนนึงบอกว่าอยู่ใต้ฟ้าจะกลัวอะไรกับฝน
ไม่หวั่นอยู่แล้ว เอาถูกต้องนี่ไง
ไม่จริงๆที่คุณแม่ไม่กลัวเพราะคุณแม่
มีร่มอยู่
มีร่ม <laughs> มีหลังคาคุณแม่มีหลังคาแล้วนะคะ
อาจจะรบกวนขยับเข้ามาให้อยู่ในร่มหน่อยนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะเปียกเนาะแต่ว่าใครมีร่มก็อาจจะหยิบขึ้นมากางได้นะคะ
ค่ะ